วันนี้เรามาทำซาลาเปากันนะคะ
ตอนนี้เรากำลังปอกกระเทียมเพื่อเตรียมเป็นส่วนผสมในซาลาเปาไส้หมูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือกไข่เค็มกันนะคะ ไข่เค็มนี่เราใช้เฉพาะไข่แดงข้างในมันนะคะ ไอ้ตรงสีขาวๆที่มันเค็มๆเราไม่ได้ใช้นะ แล้วก็ไข่เค็มอันนี้ดองเองนะ เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังป้าเพนกับแนทจะมาสอนวิธีการดองไข่เค็มกัน
พริกไทย กระเทียม แล้วก็รากผักชี
ใส่ไปเลย
น้ำมันหอย ต้องทำมือคน
หมดแล้ว
จ้อน
โอเค
ซีอิ๊วขาว
เนี่ย
ตาลทราย
น้ำมัน
กับน้ำมันงา นวดก่อน คนก็ได้ นวดก็ได้
ต่อไปคือการคน
นวดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
<laughs> คลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่ะใส่เลย
หอม
หอมหอมแดง
หอมแดงซอย
แป้งข้าวโพด
เอาเหนียวก่อนแล้วถึงใส่ใส่น้ำทีหลัง
เฮ้ยก็เห็น มันเป็นสูตรหมูเด้งหรือเปล่า
อืมแม่นะ
มันต้องมาแหละหมูเด้งอ่ะ
ใส่หอมลง
อ่ะ ลงเห็ดหอม
อันนี้ อันนี้มันต้องนวดแห้ง ใส่เห็ดเข้าไปมันต้องนวดแห้ง อันนี้นวดแห้งอ่ะ
นวดเบาๆ
แครอท นวดเบาๆอ่ะ ใส่หอมใส่
น่ากินจุงเบย
คลุกเคล้าให้เข้า ให้เข้ากัน
แล้วเรามาร่อนแป้งให้ละเอียดนะคะ เรามาอุ่นนมกันค่ะ
และน้ำตาลทราย เทน้ำตาลลงไป
รอน้ำตาลละลายแล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป
แล้ว
ตอนนี้เราก็ยีสต์ทำงานแล้ว แบ่งแป้งเป็น ห้าสิบ กรัมนะคะ ต่อชิ้น แล้วก็นำมากลึงเป็นวงกลมแบบนี้ตามตัวอย่าง ตอนนี้แป้งก็ได้แล้ว หมูก็ได้แล้ว ไข่เค็มได้แล้ว และกุนเชียงนะคะ ใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะคะ แต่แนทใส่ไปด้วย
ใช้มือ อ่า บี้บี้ออกไปแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะให้มันหนาหน่อย ข้างบนข้างบนนี่จะจีบได้สวย ถ้าเดี๋ยวนี้เขาใช้ไม้แบบไอ้ทำขนม เอามารีด อย่างนี้ก็ได้เร็วกว่า แป้งมันได้แล้ว เรารีดออกไปแค่ไหนก็ได้ มันจะได้ห่อได้เยอะ ใช้มือเงี้ยเร็วกว่า แล้วก็กลับข้าง ไข่เค็ม กระเทียม จีบนะ ดึงนิดหน่อย ดึงนิดหน่อย ดึงนิดหน่อยแล้วก็ปิดตรงนี้ รอมันขึ้นแล้วก็ค่อยเอาไปรอมันขึ้นแล้วค่อยเอาไปนึ่งสิบจริงๆมันมีที่รีดอะแต่ตัวไม่รีดแบบ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปะละปะละปะละ
นี่ไงขวดนึง
อืม
รีด
แต่ถ้าทำแผ่นแป้งข้างบนเนี่ยมันบางมันจะจีบไม่ได้
พอแล้วไปทำโรตีอ่ะ เธอทำโรตีเหรอ
โรตี โรโรตีโรตีซาลาเปา หยิบไว้หรือเปล่า
ลองดูสิครั้งที่
แบบนั้น
ครั้งที่สองเราจะจีบได้หรือเปล่า
เอามือเนี่ยเนี่ยเอาหัวมือ ดันข้างใน ข้างในกดนิดหน่อยให้มันแบนหน่อย มันจะได้แบนซาลาเปาจะได้แบบ เอามือดัน แล้วแต่ใครทำจีบจีบได้สวยก็จีบเราจีบได้แค่เนี้ย
ทำไมมันดู อ่าได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
อ่าโชว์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 
เอาน้ำส้มสายชูใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะเพื่อซาลาเปาจะได้ขาวเนียนสวย ใบเตยใส่ลงไปจะได้หอม ถ้าไม่มีไม่ใส่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแนทจะลองทำเป็นรูปกระต่ายนะคะ ต้องน่ารักแน่ๆเลย โห แปะหน้า อืม เออ
ไม่เป็นไรก็หยิบอันใหม่สิ กดลงไปเลย เออ ได้แล้ว
หนึ่งตัว แล้ว อืม มีหางด้วย ซาลาเปาเราเสร็จแล้วค่ะ มือใหม่หัดทำ อืม แบบโอ้ยแป้งนุ่มมากเลยนะคะ แล้วก็ไส้นี่อร่อยกำลังดี ไม่เค็มจนเกินไปด้วย ดี